เปิดบ้าน ‘แจ๊ส ชวนชื่น’ นอกใจภรรยา ยกมรดกให้ทั้งหมด จับได้นอกใจภรรยา สำนึกผิด ยกมรดกให้ทั้งหมด เปิดบ้าน ‘แจ๊ส ชวนชื่น’ มีความรู้แค่ป.6 แต่กลับมีตังหลัก10 ล้าน เปิดใจกับเจนนิเฟอร์ คิมในรายการ ถึงเรื่องราวชีวิตครอบครัวกับศรีภรรยาแจงปุณษาพรหมยศ คิมบอกว่านึกในใจว่าถ้าถามไปบ้านจะแตกไหม ได้ยินว่าล่าสุดภรรยาจับได้ร้องไห้เหมือนหมา แจ๊สบอกพูดได้หมด ไม่มีอะไรจะเสีย ไม่มีภาพลักษณ์อะไร เมื่อถามว่าเวลาภรรยาจับได้ ล่าสุดทำไมร้องเหมือนหมา แจ๊สตอบว่าเขาเรียกว่าน้ำตาจระเข้ ร้องไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปกัดใหม่ น้ำตาลูกผู้ชายมันจะไม่ค่อยออกกันทุกคน เราร้องเมื่อไหร่ การแสดงเราดีประดุจเราเป็นลูกศิษย์หม่อมน้อย เขาก็ต้องเชื่อเรา ที่ร้องไห้เพราะรู้สึกผิดจริงๆ ที่เราไปนอกใจภรรยา ถามว่ากี่ที แจ๊สบอกคนเดียวแต่2ที ถามว่าเซียนขนาดนี้ทำไมโง่ให้เขาจับได้ แจ๊สบอกว่าฉลาดเจอกับฉลาดกว่า แต่เขาฉลาดกว่าแค่นั้นเอง ถามว่าพลาดจุดไหน เรียกว่าความเผลอไผล พร้อมทั้งบอกผู้ชายทั้งหลายว่าต้องพูดคำนี้เลย 2 อย่าง ถ้าจะเจ้าชู้อย่ามีภรรยา ถ้ามีภรรยาก็อย่าเจ้าชู้ เวลาโดนภรรยาจับได้ ตอนนี้ทรัพย์สินมรดกทั้งหมดโอนเป็นชื่อภรรยา แจ๊สบอกว่าก็ยอม มันก็จริงของเขา เราจะไปแย้งทำไม ผมเข้าใจโลก เราเลิกกับเขาไปโดนแน่สังคมประณาม แต่สุดท้ายเราทำงานได้ แต่เขาทำไม่ได้ เจนนิเฟอร์ คิมตอบกลับว่า ไม่เกี่ยวหรอกว่าเขาจะทำงานได้หรือไม่ได้ เขามองถึงเพื่ออนาคตของลูกมากกว่า แจ๊สพูดติดตลก มันจะเอาทุกอย่างไปจากผม คิมแซวว่าเขามีแต่สามีแห่งชาติ แต่แจงเป็นศรีภรรยาแห่งชาติ แจ๊สรีบแย้งทันที ใครสามีแห่งชาติไม่รู้ แต่รางวัลสามีเยี่ยงทาสผมแน่ๆ เปิดบ้านครั้งแรก แจ๊สเผยชีวิตวัยเด็กวัยรุ่น เคยหลงไปเสพยาเกเรไม่ไปเรียน รุ่นพี่ชวนเสพยาที่โรงเรียนจนเมายาไม่รู้เรื่อง กลับมาบ้านได้ยังไงไม่รู้เพราะยังเมายาอยู่ อาการหนักจนพ่อกับแม่ต้องเรียกมาคุย แถมยังโดนแม่ด่าไล่ออกจากบ้าน แจ๊สเผยว่าตอนเมายาจำอะไรไม่ได้เลย แต่มีคนมาเล่าให้ฟังทีหลัง เราก็บอกพ่อแม่ว่าเราไม่อยากเรียนแล้ว อยากเล่นตลก วันนั้นก็เริ่มเข้าวงการเลย ก่อนแจ๊สจะเผยว่าพ่อรักแจ๊สมากที่สุดเพราะเป็นลูกคนเล็ก มีอะไรก็จะให้แจ๊สมากที่สุด เขาเป็นคนที่มีแต่ให้ ขออะไรก็ให้หมด อยากบอกพ่อไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องห่วงแม่หรือใครที่อยู่ข้างหลัง ก็จะทำแทนพ่อทุกอย่าง จะสู้ให้ถึงที่สุด ดูแลครอบครัวทั้งหมด